ผมดักไว้นี้โอ้โห หายไปเลยครับ พี่น้องหายไปเลยครับ พี่ครับเสือกตึงครับเอาเชือกอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังอยู่ครับถือใส่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเอาใส่ กับไว้ หาหลังครับผมกับวงเดือนบ่ได้ใส่ ได้โดนแล้ว ก็เลยลองใส่เบิ่งตั้งตากล้องครับมื้อนี้ก็ตั้งกล้องนำก็ใส่น้ำครับหาหลังไปลุ้นกันเลยครับผมไปเบิ่งกันหาหลังเฮาสิมีเตรียมบ่พี่น้อง หลังแรกครับผม โอ้เหลือสิกินหนูนี่เอาหนูบ่ ถึงแล้วนี่หลังแรก เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังแรกครับผมนี่ครับเป็นแต้มครับอ้าว มันเมื่อกี้ยังเห็นตัวหนึ่งอยู่หันครับตัวหนึ่งออกมาอยู่หัน ตอนนี้ได้แล้วครับผมแต้มแรกเอาขออย่าเชี่ยก่อนครับนี่เอาเขามาเปลี่ยนเหยื่อไปแล้วครับ ใส่งามๆครับผม หนู เดี๋ยวดักไปที่เก้าครับ ว่าธรรมดาครับผมพี่น้องหลังแรกกับมันเลยครับผมเอา ไปเบิ้งหลังต่อไปหลังที่สองครับ ของแท้ ใส่ไปแถวนี้ละ หลังที่สองก็เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สองตัวแล้วเด้อท่านทีมงานน่ะ สิขวหรือสิอ้อม นี่ครับ หลังที่สองครับผม เอา เดี๋ยวขออนุญาตเชียร์ครับนี่ครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ เดี๋ยวห่างไปอีกที่เก้าครับ นี่ครับ กี่ไซส์อยู่นี่ละวันนี้ ถ้าอีกหลังหนึ่งอยู่ทางตรงขามครับ ขามทางนี้ละ เดี๋ยวผมใส่ไปซื้อได้บุ บ่ได้ไม้ครับ ใส่ไว้นี่ครับ โอ้ หลังที่สามเฝ้าครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งหลังที่สี่หลังที่ห้าครับที่สี่หลังที่ห้า อยู่ไกลๆกันครับพี่น้อง ลุ้นมึง นี่ปะ มองนี้ตั้งกล้องน้ำครับ นี่ตั้งกล้องครับ โอ้ จุดที่ตั้งกล้องมาแล้วครับผม ฮอยกินทางหน้าแล้ว เอา นี่ครับ ตั้งกล้องครับ โอ้ย หม่องนี้คือเป็นตาเสียดายแท้พี่น้อง มึงนี่ อีหยังวะ กลับคือบ่ลั่นวะ โอ้ย น่าเสียดายครับ เอา ได้สองแต้มก็ยังดีครับผม คืนนี้ ไปครับ นี่ครับ หลังจากยามไปแล้วได้สองตัว ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 9 นาทีครับ หม่องนี้ครับ หม่องที่มันบ่ถืกครับ นี่เนาะ ผมตั้งกล้องไว้พุ้นครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อย หนึ่งแต้มสวยๆ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ ตัวงามๆ ครับผม เอา แล้วอีกกล้องหนึ่งนี่ครับ กล้องสองกล้องครับ เดี๋ยวทางนี้ครับผม นี่ ผมดักไว้นี้ โอ้โห หายไปเลยครับ พี่น้อง หายไปเลยครับ พี่ครับ เชือกตึงครับ เอาเชือก เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 ยังอยู่ครับ ถืกใส่เนาะ ใหญ่หรือน้อย โอ้โห กำลังงามๆ ครับ พี่น้อง อุ้ย ตกใจหมด นะฮะ ถืกขาครับ <laughs> ถืกขาหน้าครับ โอ้ ลุ้นด้วยกันครับผม เอา สรุปแล้ว นั่น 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 สองแต้มครับ นี่ สองแต้ม เอา ขออนุญาตเคลียร์ แล้วมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม สรุปแล้ว ห้าหลัง ยามคืนได้สี่ครับ ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าอีกครับผม ว่าสิมีแต้มอีกบ่ มันหมานครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ ตี 5 ครึ่งครับ หลังจากเมื่อคืนนี่หมานมาสี่โตครับ รอบละสองโตเนาะ เอา กลับหาหลังเฮายามมื้อเช้าสิมีแต้มบ่ ไปลุ้นครับ หลังนี่ถืกเมื่อคืนครับ ยามเช้า อี เนี่ย เหยื่อหมดดิพี่น้อง เหยื่อจะร่อนหมด บ่รู้อิหยังเอาไปกินครับ หมดหรือเปล่า คันหนูมันต้องลั่นไหม หนึ่งหลังผ่านไปพี่น้อง หลังทางนี้เมื่อคืนบ่ทำงานเลย ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าก็เหยื่อหมดครับ บ่รู้อิหยังเอาไปกินอีกคือกัน นี่ แปลกๆ ว่ะ หมดแบบนี้มันมีอิหยังหนูน้อย หนูน้อยบ่พี่น้อง สองหลังผ่านไป ไปลุ้นอีกครับ นี่ครับพี่น้อง จุดหม่องตั้งกล้องครับ ยามมื้อเช้ามามีหยังบ่ โอ้โห เรียบร้อยอีกครับผม ยามมื้อเช้าครับ เนี่ย เป็นไดครับ ยามมื้อเช้าหม่องนี้ได้อีกตัวหนึ่ง มื้อคืนตัวหนึ่งครับ โอ้โห เอา อุ้ย ฮอยลากกลับครับ เนี่ย เข้าหลังกลับบ่ หรือว่าเข้าทางใดพี่น้อง เบิ่งครับ ลากกลับเข้าไป มื้อคืนก็ถืกตัวหนึ่งนี่นี่ เอานี่ครับ สองจุดนี้นี่ก็ นี่ครับ มีกล้องแอบถ่ายเป็นหลักฐานครับ กะจั่งถ้าไปเบิ่งในคลิปแอบถ่ายครับ ไป เหลืออีกหลังหนึ่งครับผม ไปลุ้นอีกหลังหนึ่ง นี่ฮะ เก็บกล้องมาหมดแล้ว หลังสุดท้ายครับ โอ้โห เป็นไดพี่น้อง หลังนี้มื้อคืนก็ถืกครับ นี่ หลังนี้มื้อคืนก็ถืก ยามเช้ามาก็ถืกครับผม โอ้โห ของแท้ นี่ฮะ ใส่อยู่ใกล้ๆ เฮียนพ่อใหญ่เสี่ยหมอบนี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง กะยามมื้อเช้าได้มาอีกสองตัวครับผม โอ้ เป็นหกตัว ใส่กลับห้าหลังครับ ถือว่าหมานสุดๆ <laughs> ใส่กลับห้าหลังได้หกตัวครับผมพี่น้อง เกินคาดครับผม เกินกับ กะถืกใจคลิปนี้อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับ สิบ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ